เนี่ย
โอ้โห
มีฮักด้วยหลังครุฑนี่เป็น Predator
โอ้ ดูครับ
เจอแล้วครับ ดีไซน์ให้รูปแบบแบบแนว abstract อ่ะ
เอาของจีนใช่ไหมอายุเป็นร้อยปี
อ้าว โทนี่สตาร์กแต่งตัวเงี้ย
แท่งกิโลเป็นขีดข้าวของเครื่องใช้เครื่องครัวสเตนเลส ข้างบน เท่าที่ได้ข่าวเขาเป็นอีกคนละเจ้าของกันแต่ภาพรวมมันคือตลาด
คือ
ของผมแหละ
คือคือความเป็นคลองถมอ่ะเราก็จะนึกถึง เอ่อที่เป็น สินค้าอะไรมือสองเครื่องใช้ไฟฟ้า รถหรืออะไรแบบเนี้ย
ใช่ อ่า
เอ่อของแปลกนะของแบบว่าเป็นอะไหล่ต่างๆมือสอง
มันก็ save ได้นะสำหรับคนมีความรู้ด้านเนี้ย
อืมแต่ต้องต้องต้องดูเป็นเนาะ
ใช่ต้องเป็นแล้วก็มีวิชาติดตัวนิดนึง
ต้องดูเป็น
บางทีก็ save เราได้เกือบครึ่งแหละต้นทุนอะ
อืม
ลองอะไหล่ทุกอย่างข้าวของเครื่องใช้ เป็นหน้าผลไม้ไงมันก็จะคึกคืนหน่อย
อืม เนี่ย
แต่คนก็ตลาดนี้ติดแล้วครับคลองถมอะคลองถมเขาระยาจันทบุรีเนี่ย ก็มีของ หลากหลาย
อืม
มือหนึ่งมือสอง
อืม
อุปกรณ์ช่าง
อืม
ของกิน
อืม
ของตกแต่งบ้าน
อืม
อะไหล่รถยนต์มอไซค์จักรยาน
ครับ
ถ้วยชามภาชนะโอ้มีเยอะแยะมากมายครับแล้วแต่
อืม
แล้วแต่ สายของแต่ละคนอ่ะ
อืม
อืมว่าเขามาวันนี้เขาต้องการอะไร
ต้องการแนวไหน
อุปกรณ์การเกษตรอะไรก็มี
เออเอ้ยมีหมดนะหมด
ใช่เครื่องตัดหญ้ามือหนึ่งมือสองอุปกรณ์อะไร
เนี่ย กำลังได้ยินเลยเนี่ยเครื่องตัดหญ้า
นี่ครับ นี่อุปกรณ์สุขภัณฑ์ครับสุขภัณฑ์
จริง สุขภัณฑ์
ใช่
เจอแล้วครับ
ไม่รู้ว่าอะไร
นี่เป็นสถาปัตยกรรม ดีไซน์ให้รูปแบบแบบแนว abstract อะ
อันนี้มันคืออะไรอ่ะพี่ เนี่ยอันเนี้ยสัญลักษณ์เหรอ
สัญลักษณ์ครับ
อ๋อไฟเบอร์โอ้ขนมาได้ยังไงเนี่ย
แล้วขนมายังไง
หกล้อ
หกล้อเลยต้องนอนมาอ๋อคันนี้
โอ้ เจ้าใหญ่จัง
ต้องนอนมาเนาะ
มาจากไหนเนี่ยพี่
อ่างทองครับ
โอ้อ่างทองโอ้มาจันทบุรีเลยล่องมาเรื่อยเลยใช่ไหมพี่
อ่างทอง นี่เขาไว้พวกประดับสวนอะไรอย่างงี้เปล่า แต่งสวนเนาะ
ก็เป็นทางเข้าก็ได้วงเวียน
ทางเข้าเออเท่าไหร่เนี่ยพี่ ราคา
แสนห้าครับ
แสนห้าครับ
แสนห้า
ไม่แพงครับ
สำหรับคนมีตังค์
อืมค่าไอเดียสร้างสรรค์เนอะดูดู โอ้โหนู่นอะไรครับ
โอ้ยดูนี่อันนี้ดีกว่าครุฑ
นู่นนู่นนู่นข้างหลังคุด
หลังครุฑเป็นอะไร
<laughs>
Predator
Predator
อ่ะไปดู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  ไปดู หลังครุฑนี่เป็น Predator
โอ้ดูครับบุกเข้าไปเลยครับ
อันนี้เป็นทหารจีน
<laughs>
เฮ้ยนี่มันเหมือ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 นในสารคดีเลยอ่านี่ไซส์เล็กตัวเล็ก
นี่อันนี้ก็มี อันนี้ก็จะเป็นโอ้โหไฟเบอร์กลาสครับ
เนี่ย
โอ้โห
Predator
อืม
สอบถามได้นะ
โอ้หัวแรด เป็นหน้าต่างโบราณไม้เก่า
โอ้นี่มีมี
อื
มีฮักด้วย
ฝังคนได้
เป็นไฟเบอร์หมดเลยฮะ อืม อ้าวโทนี่สตาร์ค ทำไมโทนี่สตาร์คแต่งตัวเงี้ย โอ้โทนี่สตาร์คผม มีพระพระพุทธรูปเก่า
ก็แปลกดี ใช่ แต่นี้เราก็มาทุกอาทิตย์ป่ะครับ ที่ที่จันเนี่ย
ไม่ครับ เพิ่งมาครับ
อ๋อเพิ่งมา อันนี้เพิ่งมา มาได้หลายอาทิตย์แล้วใช่ไหม เห็นอยู่สองสามอาทิตย์ที่แล้ว
เพิ่ง สองอาทิตย์
อ๋อมาได้สองอาทิตย์
อันนี้อาทิตย์ที่สาม
อาทิตย์ที่สามโอ้ จบจากนี้ไปไหนต่อครับ
อ่า ไม่รู้ว่าขึ้นไปนู่น
อ๋อ ยังไม่รู้
ยังไม่รู้
ล่องไปเรื่อย
ล่องไปเรื่อยครับ
ล่องไปเรื่อยครับ นี่มาจากอ่างทองครับ อ่างทอง
อืม อันนี้พวก
เกินแล้ว
ของปูนปั้นประดับตกแต่งเสาหรืออะไรพวกนี้นะ
ทุเรียนก็มีครับ ทุเรียนไม่รู้พันธุ์อะไรครับน่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นโมเดลที่แบบเป็นแนว สาม ดี อ่ะ ที่มันทะลุผนังออกมาฮักโผล่ขึ้นมาจากจากผนังอะไรอย่างเงี้ยนะ
อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรใครรู้ช่วยตอบที ใหญ่มาก
อืม
ทุเรียนโบราณครับ
สปีดี้สปีดี้ตอนช่วงที่เป็น dark dark อ่ะตอนที่ชุดมันดำๆเนี่ย
ตกใจเลยอ่ะ
เอาไปไว้บ้านทวงด้วย
ฮะ
อืม
นำเข้าจากญี่ปุ่น
อ่ามือสองมือสองญี่ปุ่น
ที่ตรงนี้เลยครับ มือสองญี่ปุ่นครับ จะมีขายเป็นชั่งกิโลเป็นขีด
อืม
ชิ้น
กี่ละ
อ่า เป็นชิ้นก็มีครับ คุณภาพเขาก็โอเคนะครับ เท่าที่ใช้มานะ
อืม
ก็ถูกกว่าของมือหนึ่ง
อืม
มันก็จะมีของหลาย ๆ ประเทศปนกัน
อืม
มีจีน มีเวียดนามปนกัน แต่ส่วนมากจะเป็นญี่ปุ่น
อืม
ถ้าญี่ปุ่นเขาก็จะตี ตี Japan ไว้ ของของญี่ปุ่น เขาจะตีตา Made in Japan ยี่ห้อครับ
อืม อืม
ใช้งานได้ครับ
อืม อันนี้กบ สายไม้แล้วก็เครื่องแกะสลักเอาเครื่องแฟกซ์ ดูไปดูไปฮะเยอะมากครับแล้วดูพันบาทแต่แต่โซนหลังนี่จะน่าสนุกกว่านะ
ใช่ ข้าวของเครื่องใช้เครื่องครัวสเตนเลส
อืม
อืม โอ้นี่ก็สวยนะนี่ สวยนะครับลาย นี่อายุกี่ปีได้แล้วครับเนี่ยเจ๊
น่าจะเป็นเกือบร้อยอะ
โอ้เกือบร้อยโอ้ อันนี้ยังไม่เกินเลย
มามาจากจีนอะ
อ๋อของจีนใช่ไหมอายุเป็นร้อยปี มีหลายทรงนะมีสามใบ อย่างนี้ตกใบเท่าไหร่ครับ
มันอยู่ที่ลายค่ะพี่ อันนี้มังกรสองชั้นตั้งอยู่เจ็ดพัน
อ๋อเจ็ดพันแล้วตัวนู้นนะ
อันนี้อยู่หมื่นหนึ่งค่ะ
อ๋อหมื่นหนึ่ง
อันนี้หมื่นสอง
นะครับไว้เก็บน้ำครับ ใครชื่นชอบมาได้ครับของสวยๆครับ
หนูเพิ่งมาขายครั้งแรก
อ๋อมาขายครั้งแรก
โอ้มาเพิ่งมาเลย
<laughs> มาจากไหนครับ
มาจากระยอง
อ๋อระยอง
ระยองอืม
พี่ก็มาจากระยองครับ
อืม ความจำกัดความเมื่อก่อนสมัยคนมาเดินคลองถมคลองถมก็จะเป็นตลาดประมาณประมาณไหนประมาณ ของมือสองไหมหรือยังไง
หลักๆเขาจะเป็นของมือสองนะครับ
อืม
ของมือสองที่หาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้
อืมตลาด
แต่เมื่อก่อนนะแรกๆผมจำได้ว่าเขาเมื่อก่อนแรกๆเลยนะมันอยู่ด้านบนแล้วจะมีพวก
อืม
เอ่อสมัยนั้นอ่ะมันจะมีพวกเด็กๆนักศึกษาเอาเสื้อผ้ามาขายกันด้านบนอ่ะเมื่อก่อนเพราะตอนนี้มันใกล้มหาลัยไง
อืม เนาะ เมื่อเมื่อก่อนก็จะเป็นแนวมือสองของมือสองซะเยอะเนาะ
ใช่ใช่เมื่อก่อนจะมาแบบว่ากองกับพื้นแล้วก็ขายเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอหลังๆมันก็เริ่มขยายพ่อค้าแม่ค้าต่างจังหวัด จากชลบุรีระยองเขาก็เริ่มมาเอามาขายที่นี่กันมากขึ้นครับเท่าที่ถามพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาจากจันทร์นะเขาเวียนกัน
อืม อืม
จากชลบุรี
อืม
ระยอง
อืม
มากันหลายที่ครับก็เวียนเวียนกันไป
อืมอืม อืมแล้วเท่าที่ดูเนี่ย มันใหญ่กว่าเมื่อก่อนมากหลายเท่าอ่ะ เมื่อเมื่อก่อนมันมีเส้นเดียว
ใช่ใช่ เออ
เดี๋ยวนี้นี่มันกระจายมาทางนี้อีกอ่ะ
ตอนนี้ก็ขยายมาด้านนี้นะครับ
เออ ไอไฮไลท์ตรงเนี้ยเป็นเป็นไฮไลท์สำหรับพวกพ่อบ้านทั้งหลายชอบ
อืมใช่ใช่ครับเข้าบ้านใช่
สนุกเราอะ
<laughs> สนุกครับแต่ก็ได้ได้นะผมว่ามันก็มีประโยชน์แหละ
ครับ เออ
เออบางทีเราก็ดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยเจอพ่อค้าแม่ค้าเขาแนะนำทีก็โอเคครับ
อืม แต่ส่วนใหญ่
ก็ได้ประโยชน์ได้เอาไปใช้จริง
แล้วทีนี้มันเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นของมือสองเขาไม่ได้คาดหวังความคาดหวังเราจะลดลดเปอร์เซ็นต์ลง
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ถ้ามาถึงที่เนี่ยจริงๆมันต้องเดินถ้าคนเดินจริงๆนะเขาเดินทุกซอยแหละ
ตรงเลยทุกซอยไปเรื่อย
บางทีเดินเดินหลายครั้งด้วย
ๆเออ
พูดกันว่ากันไปอะครับ ที่มันของเขาก็ออกเรื่อยๆไงถ้าเรามาเร็วอย่างเงี้ย
เออ
รอบแรกเขาก็อาจยังออกไม่หมดแต่พอเราเดินวนมารอบสองก็เขาก็เริ่มจัดร้านกันไปเรื่อยๆอะครับพ่อค้าแม่ค้า
ตลาดนัดเขาไร่ยามีทุกวันอะไรวันพุธใช่ไหมฮะ
เอ่อมีพุธกับอาทิตย์ครับ
วันพุธกับวันอาทิตย์
แต่ว่าวันพุธของก็จะเต็มแล้วก็หลากหลายกว่าวันอาทิตย์ครับ
เยอะกว่า เพราะวันแรกจะคึกคักกว่า
อ่า วันอาทิตย์ก็ ก็จะเบาบางนิดนึงครับ
ระวังนิดนึง
อ่าใช่
นะฮะฝากไว้เป็นตลาดนัดอีกรูปแบบหนึ่งแต่ว่าครบครันหลากหลายมือสองของใหม่กับข้าวเสื้อผ้า นะเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ โน้ตบุ๊กยังมีเลย
ครับในจังหวัดจันทร์ก็ผมผมก็มองว่าที่เขาระยานี่ก็
ใหญ่
น่าจะใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่สุดด้วยแหละสะดวกสบายครับ
ผมว่า ตลาดอื่นๆส่วนใหญ่จะเป็นของกิน
ใช่
กับข้าวแต่เนี่ยมีครบทุกอย่าง
อ่า อ่าครับ
ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
นะครับมีคนบอกว่าให้ไปตลาดตลาดนัด เมืองจันท์มีกี่ตลาด <laughs> มันเยอะมาก
คอมเมนต์คอมเมนต์กันมาครับ
อันนี้ คอมเมนต์กันมา
คอมเมนต์กันมา
อันนี้จุดเริ่มต้นเลยเอาตลาดนัดคลองถมก่อนเลยนะครับนะ
เขาไร่ยาครับ
ครับริมถนนสุขุมวิทอ่ะวันนี้เราไปก่อนนะฝากทิ้งท้ายครับมาเที่ยวกันได้
ใช่
ตลาดนัดคลองถมเขาไร่ยาต้องย้ำด้วยเขาไร่ยาจันทบุรี
อ่า
อ่ะไป
ครับผมไป
สวัสดีครับ
ครับ